สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพททั้งไทยและต่างประเทศค่ะ วันนี้ไกด์แพทมาทำบุญที่อำเภอปราสาทก็มาเจอคุณยายที่ใส่ผ้าไหมมาทำบุญ แล้วก็บอกว่าคุณยายทอผ้าไหมอยู่ที่บ้านไหมอ๋อจ้าก็เลยมาเยี่ยมบ้านคุณยาย แล้วคุณยายก็เล่าให้ฟังว่าผืนที่ใส่อยู่นี้เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทั้งไหมบ้าน เห็นนะคะทั้งเส้นพุ่งเส้นยืนนี้เป็นไหมบ้านเพราะว่ามัดหมี่เองและทอเองค่ะชมเลยจ้า
ป้าแพทจะจับนี้ นี่ค่ะคุณยายใส่เอง นี่ค่ะเป็นเส้นพุ่งเส้นยืนนะคะไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนเพราะไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนทอยากใช่ไหมคะยาย
ค่ะ
มันจะฝืดเนาะแต่ว่าคุณยายทอใส่เองคุณยายก็จะบอกว่าเพื่อตัวเองทำได้มันก็จะมีขี้ไหมเนาะ
จ้ะมัน จ้ะ
มีขี้ไหมนะคะให้ดูสิลูกให้ดูขี้ไหมเนาะ อันนี้ทอสอดริมไหม
นี่
จ้ะ
อันนี้ทอสอดริมไหมยาย
จ้ะค่ะ
อันนี้ทอสอดริมเนาะ
อืม
ทอสอดริมตรงริมตรงนี้นี่ไงทอสอดริม นะคะเห็นไหมเนี่ยคุณยายใส่ทุกวันเย็นสบายนุ่งแบบไม่ต้องไปตัดนะคะนุ่งแบบป้ายเลย สวยจะนับจะนายจะนอย คุณผู้ชมคะไกด์แพทพาชมเส้น ผ้าไหมหนึ่งผืนนี้คุณยายใส่ผ้าไหมมาสองใส่ผ้าถุงมาสองผืนเนาะก็เลยแกะให้ดูนี่คือไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืน นะคะนี่ ลายเป็นลายตะขอ นะลายตะขอเนี่ยมันจะนุ่มนี่คือข้อดีแต่ว่าทอยากนะคะซึ่งส่วนใหญ่คุณยายจะทอแล้วเก็บไว้ใช้
โอ้ฝั่งนี้โอเคเลยค่ะ
ได้ไหมลูก
ได้ค่ะฝั่งนี้
ไล่ลงมาเลยไล่ลงมา
นี่นะคะ
นี่ นะคะดูเส้นพุ่งเส้นยืนไหมบ้านมันจะนุ่มนี่ค่ะข้อดี นะ นี่ไล่ลงไปลูกไล่ลงไป
นี่แหละ
นี่ไล่ช้าๆแล้วนุ่งนะคะ นุ่งอันนี้มีเจือยมีเจือยอยู่ทางนี้ มีเจือย แต่น้องพัดถนัด แบบนี้เนาะชอบนุ่งแบบนี้ค่ะ ชอบนุ่งแบบนี้ ชอบนุ่งแบบนี้
อืม
นุ่มค่ะนุ่มเนี่ยยิ่งใส่ยิ่งนุ่ม ไม่ต้องอาบน้ำยานะคะดูไม่ต้องอาบน้ำยาเนี่ยเป็นสามตะกอด้านในแบบนี้เลย นะคะ ได้กี่นาทีลูก
1 นาทีค่ะ
เนี่ยค่ะก็เย็บธรรมดาค่ะเห็นไหมเย็บธรรมดาคนสุรินทร์จะใส่ผ้าไหมแบบธรรมดาเห็นไหมคะธรรมดา
32 แบบนี้ อืม จะเป็นไรเหรอ
เห็นไหมคะ สวยเส้นพุ่งเส้นยืน ทอใส่เองค่ะคุณยายจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เหลา เส้นตะขอค่ะคือตัว S นะคะตะขอ ไล่ลงไป สวยไหมคะ ดูเนี่ยไหม ยิ่งใสและยิ่งอ่อนนุ่มพลิ้วเย็นสบาย
ไม่ร้อน
ไม่กระเดานะคะไม่กระเดา
ไม่กระเดา
โอเคอ่ะ
ไกด์แพทใส่ผ้าไหมผืนนี้สวยไหมคะคลิปหน้าค่ะอย่าลืมชมการทอผ้าไหมลายอำปรมจากคุณยายค่ะแล้วก็มีงานทอเก็บเก่าของคุณยายนะสนใจก็เดี๋ยวชมกันในคลิปต่อไปเพราะว่าตอนนี้นี่ค่ะเป็นคุณยายกำลังทอผ้าไหมลายอำปรมเป็นราชาแห่งผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ นี่ค่ะทอเก็บไว้เนี่ยตอนที่ทออยู่ตัวเนี้ยอันนี้จะเป็นผืนที่4แล้วค่ะ นี่คือความยาวของการทอผ้าไหมค่ะ นี่ค่ะนี่คือการทอ2ตะกอก็จะมี ที่เหยียบ2นะคะแล้วนี่ก็คือเส้นไหมนะคะที่อยู่ใน กรวยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าพูดผิดขออภัย แล้วเดี๋ยวเรามาชมผ้าไหมเก็บเก่าอันนี้เป็นลายอำปรมค่ะ กว่าจะได้1ผืนไม่ง่ายเลยค่ะ เนี่ยเป็นงานเก็บเก่าของคุณยายเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืน ทั้งหมดนี้เลยเดี๋ยวจะมาขยายความแล้วก็ให้ชมกันเต็มๆบางผืนอาจจะไม่ใช่นะคะ แต่ว่านี่ถ่ายทำรวมเป็นงานเก็บเก่าของคุณยายบางผืนคุณยายก็ไม่ได้ให้มาโพสต์ แต่จะนำมาโพสต์ในคลิปหน้าเผื่อว่าท่านใดสนใจเป็นผ้าไหมลายโฮงานเก็บเก่าของคุณยายพบกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดถูกใจในคลิปนี้ด้วยสำหรับท่านที่สนใจผ้าไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนที่ราคาคุณภาพค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปอย่าลืมกดถูกใจกดกระดิ่งแล้วก็ รับชมกันเป็นกำลังใจสำหรับไกด์แพทในคลิปต่อไปด้วยค่ะพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ